เฮ้ยเงาเงาเงาเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเงาตัวเอง <laughs> ตกใจหมดโธ่โอ้ย เฮ้ยลั่นจริงอันนี้ <laughs> ตกใจตกใจ <laughs> ลั่นไปแล้วบอกแล้วผมตกใจง่ายแม่งอยู่ดีแม่งมาแห่ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Voidtrain นะครับก็เป็นแนวเกมการผจญภัยเอาตัวรอดนะครับ ก็คือเราจะได้มาอยู่บนรถไฟลอยฟ้านะครับแล้วก็ต้องคอยเก็บทรัพยากรต่างๆที่ลอยตามมานะครับให้นึกถึงเกม Raft ก็ได้นะอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ New Game ก็อันนี้ยังเป็นตัว demo อยู่นะครับก็หยิบยกมานะเผื่อท่านผู้ชมสนใจนะครับ คือดูคอนเซปต์เกมก็ดูน่าสนใจเหมือนกันนะแล้วก็ภาพสวยด้วยนะครับ อันนี้ก็คือการฝึกสอนทั่วไปนะ การเดินการกระโดดการ หมอบการวิ่งนะครับ ประมาณนี้กดตัว F ปิดไปเลย quest เขาบอกว่าให้ไปรวบรวมเศษเหล็กนะครับน่าจะอันนี้ป่ะกระพริบกระพริบ หยิบเลยครับ เศษเหล็กอีกอันหนึ่งตรงนี้ แล้วก็ยังไงต่อ เสร็จแล้วเอาไป craft นะครับที่ตรงนี้เหรอ โต๊ะ craft เป็น stand นะครับ อ่ะ create แล้วก็รอ craft ไป เสียงเกมก็สมจริงอยู่นะมีมิตินะครับเกมนี้ มีเสียงก้องกังวานอะไรด้วยนะ craft เสร็จแล้วนะครับถัดไปเขาก็บอกว่าให้เอาไปวางไว้ที่ เหมือนเป็นตัวผลักรถไฟอะ ตรงนั้นน่ะ ตามเป้าหมายเลยนะครับ ใส่เข้าไป เรียบร้อย แล้วก็เปิดประตูนะครับตรงนี้นะเปิดประตูสามเหลี่ยมอันนี้นะครับ คอนเซปต์มันก็แปลกดีนะ เปิดประตูได้ นี่ดูแบบมีความไซไฟนะนี้ แล้วเขาก็บอกว่าให้เดินทางไปต่างโลกนะอ๋อมันคือต่างโลกเว้ย ไปครับโชว์ นี่ตัวเรามาแล้ว เฮ้ย ตัวอะไรนี่ เฮ้ยเหมือนตัวในไอเอทเลยอะ ไอตัวที่มันไปหาลูกโอ๊กอะ แต่แบบว่าเป็นเวอร์ชั่นเอเลี่ยน ยังไงครับ โหมาเพียบเลย ไปแล้วเหมือนปลาหมึกนะ แต่ทำไม รถไฟมันต้องลอยฟ้าด้วยวะ <laughs> รถไฟลอยฟ้า คือคอนเซปต์เขาแปลกดีอ่ะอุ้ย โหมาพร้อมกับปืนลูกโม่ครับ ถัดไปเขาบอกว่าเนี่ยสามารถไปเก็บของได้นะ ในการเกี่ยวเชือกไปนะครับ คล้ายๆ raft อ่ะ คิดว่าเหมือน raft ก็ได้นะครับลองดูตรงนี้เก็บของ จะบินวนทำไมเนี่ยไปครับ เฮ้ยลอยได้เว้ย เก็บของเหมือนเป็นกิ่งไม้ อันนี้คืออะไร เก็บครับอุ้ยยาวเกินแล้วไปไม่ถึง แล้วก็ให้ใช้ตัวคันโยกนะครับในการผลักให้มันไปนะ อย่างนี้ ไปเลย เก็บเกี่ยวทรัพยากรนะครับ คือถ้าเป็นเอาเชือกไปโยนนี่ก็เหมือน raft เลยอะแต่อันนี้เราต้องบินไปเก็บนะครับ ครับของกดตัว B แล้วก็กดตัว X นะในการ รีแพร์นะครับ แล้วก็ทุบทิ้ง เก็บก่อนเก็บก่อน เฮ้ยนี่ไงไม้ โอเค ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เก็บของเลยจ้า อะไรเนี่ยเหมือนองุ่นเลย <laughs> คงไม่ใช่อ่ะนะ เดี๋ยวลองคราฟดูซิคราฟอะไรได้บ้าง กดตัว B มีโต๊ะคราฟเตาหลอม ห้องครัว แลบวิจัยนะครับตรงนี้แล้วก็เป็นการทำอาวุธหรือเปล่า น่าจะใช่นะที่เก็บของ ไม้ไม่พอ มีพื้นไม้ด้วย อาจจะต้องขยายเป็นแบบรถไฟยาวๆก็ได้นะ ตอนนี้เป็นแค่แบบรถอันเล็กๆอ่ะ ก็ยังสร้างอะไรไม่ได้เลยนะครับ สร้างแต่พื้นไม้ อ่ะไปต่อ เก็บเกี่ยวทรัพยากร ไม่มีอะไรนะตรงนี้เฮ้ยด้านบนจอดก่อนจอดก่อน โอเคไปดีครับไปดีครับ เอาของทุกอย่างที่ขวางหน้า ฝั่งนู้นฝั่งนู้น มาครับ เหมือนเป็นเศษเหล็กหน้านี้ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเฮ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ยิงก่อนครับจังหวะนี้อะไรไม่รู้ยิงก่อน ตัวใหญ่เกิน ดีนะหันไปเห็นทัน ถ้าหันมาแล้วมันมาเจอหน้ากันพอดีนี่ก็โอ้โหเรียบร้อยครับ ตกใจ <laughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้วยิงมาดิยิงมาดิเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอาสีเขียวคือเคมีนะ มาอีกป่าวะ เฮ้ยนี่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  คิดว่าเหมือนเป็นปลาฉลามก็ได้นะตัวนั้นนะ ได้อยู่ได้อยู่ มาครับมาครับมาเรื่อยๆเลยเว้ย โดนอยู่โดนอยู่ ไปซะไปซะ เราก็ไปบ้างดีกว่า มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มันตายเปล่าวะเนี่ยฮะ เหมือนยิงไปก็ไม่ตายนะ เก็บก่อนครับเก็บก่อน ดูไปก็ดูมาก็เสียวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แบบว่ามันโล่งๆอ่ะ จากน้ำจากมหาสมุทรกลายเป็นแบบท้องฟ้า ไม่มีจุดหมายเหมือนกันเลยไม่ตายยัง ไม่เหมือนตายแล้วนะ ลอยนิ่งแล้ว เก็บไม้ก่อนเก็บไม้ก่อน ไอหินพวกนี้ก็น่าจะเก็บไม่ได้นะเหมือนเป็นตกแต่งอ่ะ เก็บไปจ้า ได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ยไม้ไม้ไม้ ว่ายไปดิว่ายไปดิ คิดว่าเป็นน้ำก็ได้นะเนี่ย ไปต่อครับ ผมน่าจะรอให้มันมาใกล้กว่านี้นะแล้วค่อยยิงให้มันตายอ่ะ ผมก็ไม่กล้าไปตรงนั้นอ่ะกลัว <laughs> ไอ้ไม้ปะเนี่ย เหล็กเหล็กหรือไม้ เหล็กเหล็กเหล็กอันนี้เหล็กโอเค เริ่มมีหมอกแล้วแฮะ ไหนครับเลยได้ยัง ขาดก้อนเหล็กก็น่าจะสร้างเป็นตัวหลอมก่อนป่ะ แต่ก็ไม่พออยู่ดีนะ ของพื้นฐานน่าจะเป็นตัวนี้นะครับไอ้ตัวหลอมอ่ะ ต้องหาชิ้นส่วนเหล็ก เศษเหล็ก เฮ้ยเคมีเคมี โอเค ในเมฆมีอะไรไหมในเมฆ มองไม่เห็นอะไรเลยเว้ย ไม่ไปดีกว่า <laughs> ไอตัวเล็กนี่ก็บินจัง ยังยิงได้อยู่นะ โอเค ของเริ่มมาครับ เก็บหน่อย อยากได้เหล็กอ่ะ มีเหล็กเพิ่มไหม ไม่มีนะครับ ตอนนี้มีไม้ เหล็กไม่ค่อยมีเลยแฮะ ไปต่อครับไปต่อครับ ออกจากเมฆก้อนนี้ก่อนน่ากลัว มีแต่เคมีเฮ้ยนี่ไงเหล็กอยู่ด้านบน อันหนึ่งก็ยังดี เคมีมาด้วย แล้วก็ฝั่งนี้ครับเคมี เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เฮ้ยฉลามฉลาม <laughs> ใจเย็นดิ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นพี่น้องใจเย็น มาอย่างนี้ก็ตกใจเหมือนกันนะ มาว่ะมาว่ะ ไปไล่ไปไล่ไป แต่ดีนะที่เขามีปืนให้เลยนะครับกระสุนไม่มีวันหมดด้วย ปืนสั้นอันนี้ เฮ้ยเหล็ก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 หรือไม้ไม้เฮ้ยเงาเงาเงาเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเงาตัวเอง <laughs> ตกใจหมดโธ่เฮ้ย เฮ้ยลั่นจริงอันนี้ <laughs> ตกใจตกใจ เฮ้ย <laughs> ลั่นไปแล้วบอกแล้วผมตกใจง่ายแม่งอยู่ดีแม่งมาแห่ มาแห่เหรอแห่เหรอฮะ ตายซะอีกตัวแล้วครับ โอ้ย ลองไปต่อแล้วกัน ลองไปสุดสายนี้จะเจออะไรไหม หรือมันให้ไปเรื่อยๆวะ เป็นไม้ครับ มองหาเหล็กอย่างเดียวดีกว่าวะ คือเนี่ยถ้ามันออกมาจากเมฆอะแม่งแบบโหดุ้งอะ เคมีน่าจะพอแล้วเต็มไปหมดเคมี ไม้ เอ้ยนี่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 จอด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  โอเค อันนั้นทันไหมนะ ได้ไหม นิดนึงโอ้โหไกลเกิน แต่ว่ามันถอยได้นะครับ อันนี้ ปรับให้มัน เปลี่ยนทิศทางได้ โอเค ประมาณนี้ เก็บเหล็กหน่อยจ้า ไปต่อครับ ได้ยังตัวหลอม ดูดิ โหขาดอีกตั้ง3อัน เนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเอาตกเฉยใจเย็น เดี๋ยวเขาบอกว่าต้องสร้างเป็นตัวหลอมอ่ะนะ ตัวหลอมโอเคได้แล้วนะครับ นี่โต๊ะหลอม วางตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวสร้างเป็น workbench นะ ขาดก้อนเหล็กนะครับ3อัน ต้องการเชื้อเพลิงด้วยโอ้โห มันเกมฟาร์มจัดๆเลยนี่หว่า ไปต่อแล้วกัน นี่ผมว่านะเจออะไรต้องเก็บให้หมดเลยนะครับเฮ้ยลูกอะไรอะระเบิด หรือเปล่า ระเบิดระเบิด มีกับระเบิดด้วยว่ะเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วอุ้ยใจเย็น ไอฉลาม <laughs> hammer อ๋อ hammer ใช้ในการซ่อมได้นะครับ โอเค มาแล้วมาแล้ว ยิงฉลามไปก่อนครับ มันก็มาถี่เหมือนกันนะมาเรื่อยๆเลย ไปต่อดีกว่า เฮ้ยนี่ โดนหน่อยดิ เอาเฮ้ย อ๋อต้องยิงด้วยไม่งั้นมันจะมาใกล้ โหต้องป้องกันหลายอย่างเลยครับตัวนี้มาอย่างเงี้ย ยิงไปครับยิงไปครับ ระเบิดกับระเบิด ปิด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 โอ้ยแตก ใจเย็นดิพี่น้อง ตัวนั้นมายังเคยัง ของเหิงไม่ได้เก็บแล้ววะ <laughs> ปิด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  มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วไอ้ฉลามมาแล้ว ฉลามลอยฟ้า โอเคหลบไปซะ โหระเบิดเพียบเลยครับปิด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  โอเค ไม่มานะไม่มานะ มาเว้ย ยิงไปครับยิงไปครับขู่ไปครับ ระเบิดระเบิด ปิดปิดโอ้โหตรงหน้าเลย เมื่อกี้เหมือนกดอะไรด้วยไม่รู้นะ ยิงไปครับยิงไปครับ ผมต้องดูหน้าดูหลังตลอดเลยเว้ยเฮ้ย มาไหมมาไหม โอเคน่าจะพ้นเขตไอ้ทุ่นระเบิดแล้วนะ มันมาอีกแล้ว แต่ผมว่าของมันก็เก็บยากนะมันมีน้อยอ่ะ เก็บหน่อยแล้วกันตรงนี้ ไม้ครับไม้ โอเค นี่อะไรลอยข้างหลังก็ไม่รู้ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ ดูหน่อยสิ ออร์แกนิก ออร์แกนิก นี่ไง ออร์แกนิก ตายไปดิ เก็บหน่อย โอเค ไปต่อครับ โอ้เล่นเกมนี้เราจะหัวใจวาย <laughs> ตกใจอะไรเนี่ย ออร์แกนิกหรือเปล่า เก็บดิ เก็บดิ โอเคครับ ทำอะไรก็ไม่รู้นะ ผมไม่เก็บแล้วแล้วกัน ของเขิงอะ เฮ้ย ธงคืออะไรอะ ดูดิ เฮ้ย ตัวอะไรนี่ อ๋อ มันไม่ใช่ธงเว้ย มันคือตัวนี่ เหมือนปลาหมึกเลยวะ ปลาหมึกผสมกับเป็ด อะไรประมาณนั้น ยิงไหม อ้าว ตายเลย เก็บได้ปะ อ๋อ ได้เนื้อได้หนังนะครับ อุ้ย นี่ต้องแบบทำของกินด้วยนะ เก็บเหล็ก เก็บเหล็ก แต่ว่าในการสร้างห้องครัวนั้นน่าจะลำบาก เหล็กไม่ค่อยมี speed up อ๋อ โยกเพื่อเพิ่มความเร็วได้ด้วย โอเค มันจะสุดหรือยังวะเนี่ย ไปให้สุดแล้วกันนะครับ ว่าจะเจออะไร โอ้ย มันตามมาแล้ว ไปหนึ่งดอก ไอ้ฉลาม เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ อ๋อ นกไอ้นกนี่ นกปลาหมึก มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว หรือว่าในช่วง demo ก็มีเท่านี้หรือเปล่านะ มันก็แบบ gen map ไปเรื่อยๆอ่ะ อย่างนั้นหรือเปล่า ลองหลอมดิ ได้ไหม ใส่เชื้อเพลิง เอาไม้เข้าไปแล้วกัน โอเค แล้วก็สตาร์ท อ๋อ เหล็กก็ขาดเศษเหล็กอะนะ copper ได้ครับ ลอง craft ดูแล้วกัน เสียงอะไรวะ อ๋อ เสียงตัวเล็ก ตัวใหญ่มาเหรอฮะ กลับไปซะ เนี่ยได้แล้วได้แล้ว แต่ของต้องมาหยิบทุกครั้งเลยนะครับเวลาคราฟเวลาอะไรพวกนี้นะ ก็สมจริงดี เฮ้ยเหมือนมาถึงจุดจบแล้วนะครับนี่ไง ก็มีวันจบนี่หว่า โอเคใกล้ถึงแล้วครับอีกนิดนึง อันนี้เป็นตัว demo นะก็ลองประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไปดิไปดิ อาจจะยังไม่ได้ craft อะไรเยอะแยะนะครับเพราะว่ามัน กลัวไม่อยากไปเก็บ <laughs> น่ากลัว นี่ตัวเล็กก็บินตามมาเพียบเลย ไปเร็วไปเร็ว โอเคถึงแล้วนะครับนี่ไงสามเหลี่ยม เพลงขึ้นมาแล้ว อันนี้คือ depot นะครับ อ๋อก็คือเป็นเหมือนจุดจบของ โลกโลกหนึ่งนะก็คืออันเนี้ยเป็นการเดินทางจบแล้วนะครับ เหมือนประมาณแบบเป็นแมปหนึ่งอะไรประมาณนั้นน่ะ โอเคเรียบร้อยครับ เข้าไปเลย แล้วต้องเตรียมต่อสู้ด้วยเหรอเห็นมีอะไรเนี่ย Get ready for battle อะไรเนี่ย ฮะ อุ้ยมืดตึบ ยังไงวะ อุ้ย อุ้ยยังไงเอาเดี๋ยว เฮ้ย เอ้า เอาอยู่ดีตกไอ้นี่เฉยเลย ผมไม่ได้กดอะไรนะอยู่ดีมันตกอ่ะ ผมเริ่มมืดจะมีตัวอะไรเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยคนนี่ เฮ้ยอุ่นใจแล้วมีคน ไปดูสิ เอ้า คนละพวกนี่เดี๋ยว <laughs> เอาติดอีกโอ้โห มีบวกกับคนด้วยว่ะโหแล้วยิงไม่โดนเลย ใจเย็นใจเย็น อุ้ย ตายครับตายครับมีปืนมีอะไรไหม pick up มีปืนเว้ย เปลี่ยนไงแล้วเนี่ย โอเคมาดิครับมา เฮ้ยหน้ามันนะมีระบบเนี้ย ตอนแรกผมว่ามีแค่แบบเก็บของเปล่าๆเรื่อยๆนะครับ มีแบบบวกกับคนด้วยเว้ย ลงไปดีไหมเนี่ย เฮ้ยคนมาคนมา เสียงปืนก็มันใช้ได้เลยนะ เอากระสุนหมด กระสุนหมดจ้า อีกปืนหนึ่งอีกปืนหนึ่ง โอเคหมดแล้วกระสุนนี่คืออะไร อ๋อสามารถมาสร้างแบบเหมือนเป็นตัวรถไฟเพิ่มขึ้นไงตรงเนี้ย Train layout เนี่ยออกแบบได้นะครับ ทำให้รถไฟมันยาวไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยระบบน่าสนใจอยู่ โอเค แต่ว่าเราต้องน่าจะมาเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ ลองขึ้นไปดูดิ ขอกระสุนหน่อย โอเค กระสุนมันน้อยเหลือเกิน มี5ลูก ไอ้เพิ่งสอนเปลี่ยนอาวุธหลัก คือเขาน่าจะมีแบบเป้าหมายบอกนะว่าให้ทำอะไรนะครับ อันนี้เป็น demo นะก็ยังมีไม่เยอะ เลยไม่รู้ว่าต้องไปทำอะไรที่ไหนอ่ะ ได้อีก5ลูกครับ เงี้ยปืนไปย่อยได้ป่ะ <laughs> ได้เยอะจัด ไม่มีแล้วนะเดี๋ยวลองลงไปด้านล่างดู เห็นมีทางลงอยู่นะครับตรงเนี้ย ไหนดูซิ ปืนมา กดอะไรก็กดไม่ได้เลยนะ กดไม่ได้นะครับ โหห้องมันเยอะจังวะ วู้ห้องโคตรเยอะ เอ้ย สองตัวสองตัว อ้าวกระสุนหมดกระสุนหมด ยิงรัวเกินไป เล็งหัวไปครับเล็งหัวไปครับ อ๋อคือต้องเคลียร์ศัตรูให้หมดเว้ย นี่ไงได้แล้วไฟเป็นสีฟ้าแล้วนะครับสีขาว อ๋ออย่างนี้นี่เองนะสำหรับ การเคลียร์พื้นที่นะครับ ไม่ต้องไปกดอะไรนะคือเคลียร์ให้หมดก็ผ่านแล้ว แล้วก็ถัดไปก็คือเฟสก่อสร้างที่ผมลองกดไปตอนแรกนะครับ กดอ๋อนี่ไงมันต้องการของก่อนโอเค อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับต้องมีของก่อนถึงจะสร้างได้ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะ ก็น่าจะเท่านี้นะครับ ลองไปต่อแล้วกัน ล็อกดาวน์เพราะว่าก่อสร้างอยู่ถ้างั้นลบทิ้งไป ของไม่มีอะนะ เบอร์4ลบทิ้ง train layout รีมูฟไป โอเคไม่ต้องสร้างนะครับ เราไปต่อ ไป ยังไง ก็ไปแมปถัดไปใช่ไหม นี่ไง ก็คือมาเก็บเกี่ยวทรัพยากรน่ะแล้วก็อัปเกรดรถไฟไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค อ่ะจบแล้ว ผมมองว่ามันก็น่าสนใจนะแต่ผมเล่นคนเดียวผมกลัว มันน่ากลัวเกินไปนะครับนะ <laughs> แต่ก็แปลกดีนะแนวเอาตัวรอดนะครับเกมนี้ น่าสนใจทีเดียว เอ้ยมันมาแล้วเดี๋ยวนี้ปิดคลิปก่อนโอเคครับก็ถ้าชอบไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าละกันตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย